You are see no never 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 get Now that case I don't bother what I get it you and you stay you stay me ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับ ตอนนี้ก็อยู่กับ Ozonic Channel วันนี้ผมมาเล่นเกม Blox Fruits นะครับ อยู่รอบสองแล้ว แต่ว่าผมยังไม่ไปไหนเลยอะ เวลเจ็ดร้อยแปดเองครับ จากเวลเจ็ดร้อยเพิ่มมาแค่แปดเองอะผมไม่คงใจเท่าไหร่ ผมต้องไป อ้าว มีคนสู้อยู่พอดีเลยครับ ไม่รู้เขาจะสู้เราสู้สู้ได้ป่ะนะ นี่ผมมีหมัดดังยืด ตามผมได้ท่าใหม่แล้วครับ ที่ผมฟาร์ม มาก็คือท่ารันเองครับ ไปตามปืนยางยืด นะครับ ตามต่อด้วยบาซูก้ายางยืด นี่ครับต่อยเลยครับ นี่ต่อยเลย ต่อยครับอ้าว อือ ทำไมนะครับเริ่มเหลือแค่เก้าสิบเอ็ดผมต้องหนีแล้วอ่ะ เพราะผมต้องหนีไม่งั้นผมจะเสียค่าหัวฟรีเลยอ่ะ นี่ผมจะไปเอาตัวนั้นนะครับ ไม่รู้ถ้าบาซูก้ายางยืดของผมถึงด้วย นี่ต่อย ทาร้านครับเออ ตอนนี้ผมยังไม่มีเกียร์สองเลยอ่ะ ไปแล้วครับไปแล้วเอ้ย ต่อยเลย นี่ ต้องไปหาครับเปิดหาที่สังเกตครับ โอ้โอ้ my god โอเคครับเขาหนีไปแล้ว ตอนนี้ผมก็แค่ต้องจัดการพวกนี้ให้ อีกเจ็ดตัวนะครับ ผม quest ผมจะสำเร็จ ทารันจ้า ห้าบาซูก้ายางเอือไม่โดนครับ บาซูก้ายางยืดเรียบร้อยครับ ไปต่อครับบูมต่อยครับ เอาบาซูก้าไปซะ เอาไปกิน ไปต่อยรัวครับนี่ไม่ไม่ใช่ครับต่อยรัวครับ ร้านครับต่อยรัวยา ท่านี้ ใช้ ซัดทหารเรือในเรื่องลูฟี่แรกๆก็มันอยู่นะครับ ตูม แมนเดลอือโอ้ยเมื่อกี้ตีลังกา เมื่อกี้ตีลังกาโจมตีนะครับเมื่อกี้ นี่ตีตีลังกาโจมตีแล้วครับ ไปครับไปต่อครับ ตอนนี้ผมไม่มี fragment นะ ผมไม่มี fragment เลยอะ บาซูก้าไม่ใช่ครับไม่ไม่ใช่บาซูก้าลูกเตะยางยืดเออฮะ อ้าตายแล้วครับต้องต้องรีบเร็วไม่รัน รันรันรันอ่ะก็ต้องหนีแล้วครับหนี หนีครับหนีเวลาที่นักเรียนครับ ต่อยครับอ้าวต่อยไม่ได้ อ้าวต่อยเออตายแล้วครับตายแล้วครับ ตายแล้วครับผมรีบวิ่งหนีแล้ว เฮ้อตายแล้วครับคน ผมมีฮาคิสังเกตแต่ผมไม่ได้มีฮาคิสังเกตเท่าไหร่อ่ะ รีบหนีไปที่เกาะเราแล้วครับทุกคน เฮ้อพลังงานผมหมดแล้วอ่ะ เขาไม่เขาไม่ตามมาแล้วใช่ไหมอ่ะ โอเคครับเขาไม่ตามมาเออ ตกตกแล้วมีหีบสมบัติครับ มาดูนะครับว่าเขาไปยังยังไม่ไปครับทุกคน ตายแล้วครับ พลังงานผมจะหมดแล้วเลือดผมเหลือแค่หนึ่งพันตายแล้วครับ เรื่องนี้แย่แน่นี่ได้ค่าหัวฟรีเลยครับ ได้ค่าหัวฟรีครับก็คือเราต้องจัดการครับทุ่มเพราะเขาตุยไปแล้วเลยจะสบายเลย เย้ต่อยรัวต่อยรัวต่อยรัว ต่อยอื้อ ต่อยฉันไม่ได้ ต่อยฉันไม่ได้อ่ะไม่โดนครับ นี่ ต่อยไม่โดนหรอก ไปครับบาซูก้าอย่างยืดถ้ารันครับไปครับรันยา ลูกเตะยางยืดตามด้วยบาซูก้าแรงยางยืดบาซูก้ายางยืด พลังงานหมดละ พลังงานที่จำเป็น ต้องมีห้าสิบครับ เพราะเขาตายแล้วครับ นี่เมื่อกี้ครับเมื่อกี้เตือนครับตื้อต่อยหมัดรัวเลยครับ ตอนลูก เตะ ยาง ยืด บาซู ก้ายางยืด อาชีพเกครับต่อยครับ ต่อยครับ ไม่ได้เออ เฮ้ย อย่างนี้ใช่ไหมเจ้านี้ โดนครับโดนเข้าไปอ่ะไม่โดนครับ มาเลยพวกนี้ ทำท่ารันต่อครับนี่เอื้อ เสียค่าหัวเจ็ดร้อยครับอีกแล้ว อีกแล้ว อีกแล้ว โอ้ยเจ้านี้ ต้องโดนลงโทษด้วยกัน เจอหมัดปืนยางยืดของฉันนี่เรียบร้อยครับ เวลเจ็ดร้อยเก้าครับ เข้ามาเวลเดียวเองอะ ผมว่าเราแวะไปสุ่มผลกันดีกว่าไหมครับ ผมเชื่อผมต้องติด cooldown แน่เลยเพราะว่าผมสุ่มมาเมื่อกี้ ถ้าผมไม่ติด cooldown นี่คือผมผมหัวเลยนะ นี่ warp warp ซะหน่อย warp โชว์ความเท่นะครับ นี่ที่สุ่มผลอยู่นั่นครับ ไปครับ บาซูก้ายางยืด สุ่มว่าสุ่ม จะจะได้อะไร นะครับ อ้าวติด cooldown ไงครับบอกแล้วจะต้องติด cooldown แน่นอน เอิม อันนะครับมีคนมาเยอะเลย นี่เขาไม่ยอม trade ผมกับผมอ่ะ เพราะเขานิ่งขอ trade ผมหน่อย ขอ trade หน่อยครับพี่ขอ trade หน่อย นะครับเนิร์ดคนนี้คุ้นๆนะครับ เข้าใจแล้ว ครับอุปกรณ์นั้นทำให้คุณเคลื่อนไหวได้เร็วขึ้น หนึ่งจุดห้า เพิ่มความเสียหายในการโจมตี อีกเจ็ดสิบห้ามีพลังงานเพิ่มขึ้นหนึ่งร้อยและสุขภาพขึ้นหนึ่งร้อยครับ โอเคครับทุกคน มาครับประธานที่สังเกตตัวดำเลยเขาไม่หมดใส่ แต่ผมจะบอกนะว่าสุ่มผลหน่อย